Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขา อุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขาชอบเมา
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่
อันเนื่องมาจากอยากเมา
ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชส
เมาชีวิตจริงเรื่องผู้หญิงที่ต้องเมา
มีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ
เมากันตัวเป็นๆเห็นเลยเชิญมา
วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบคับตีด
สวัสดีค่ะนี่คือรายการยายเม้าวอนสอนหญิงนะคะรายการเพื่อความสุขและศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงค่ะเรากำลังคุยกับคุณแม่นะคะว่าคุณแม่จะพูดอะไรกับลูกที่ ทำให้ลูกฉลาด และในขณะเดียวกัน ก็เป็นคนเก่ง เรากำลังพูดถึงสิ่งที่แม่ไม่ควรจะพูดกับลูก ที่จะทำให้ลูกกลายเป็นคนไม่ฉลาดเป็นคนไม่เก่งนะครับ เราได้พูดไปนะครับ สองประเด็นละเดี๋ยวเราจะพูดถึงประเด็นที่สามนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่า อย่าพูดตัดลูกตัดแม่ ประเด็นที่สองอย่าพูดว่าลูกเป็นคนน่ารำคาญ นะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามก็คือ อย่าไปบอกลูกว่าให้หยุดกวนแม่ได้แล้ว คือบางทีเนี่ยแม่กำลังมีธุระปะปังแต่ลูกก็อยากจะเอางานที่โรงเรียนมาลูกอาจอยากจะเล่าสิ่งที่ไปทำมา ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้ลูกกวนใจก็อย่าไปบอกว่าหยุดกวนแม่สักที แต่ให้พูดว่าขอแม่ทำธุระตรงนี้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราคุยกันนะลูกนะ อย่างนั้นน่าจะดีกว่าที่จะไปบอกให้ลูกหยุดกวนแม่ เพราะถ้าเกิดเราบอกแบบนี้บ่อยๆอีกหน่อยลูกก็จะไม่อยากพูดกับแม่แล้วและทีนี้ถ้าเกิดเขามีอะไรเขาไม่พูดกับแม่ระวังนะลูกจะมีความลับ แล้วถ้าเกิดความลับนั้นเป็นเรื่องเสียหายที่เราควรจะได้เตือนลูกก่อนที่มันจะไปสร้างปัญหาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เตือนเพราะเราไปบอกให้เขาว่าอย่ามายุ่งกับเรานะครับ มาถึงข้อสี่ค่ะ อย่าต่อว่าลูกว่าเป็นคนซุ่มซ่าม นะครับ เพราะการพูดเช่นนั้นไม่ได้ทำให้ลูกเป็นคนที่ดีขึ้น หรือจะทำให้ลูกนั้นรู้สึกตัวเองเป็นคนไร้ค่า ถ้าแม้ว่าลูกทำอะไรที่มันเป็นการซุ่มซ่ามทำของตกแตกหักนะคะ เราควรจะสอนเขาดีๆอย่างเช่น เอาวันหลังอย่าวางแก้วให้มันหมิ่นนะลูกนะ ต้องวางขยับเข้าไปข้างหน่อยนึงมันจะได้ไม่ตกนะ เอาวางของให้เป็นระเบียบสิลูกเกะกะแบบนี้ เดี๋ยวเหยียบเข้าก็จะล้มนะครับ โดยยิ่งถ้าเป็นลูกเด็กเล็กๆและเล่นของเล่นเนี่ยนะคะ ที่สำคัญคือสอนลูกให้เล่นแล้วเก็บ เพราะหลายครั้งเด็กเกิดอุบัติเหตุ จากการเดินเหยียบของเล่น แล้วล้ม และในขณะเดียวกันบางคนนั้นเป็นของเล่นที่เป็นล้อเลื่อน พอเด็กไปเหยียบปั๊บก็จะลื่นล้มลงไป ซึ่งตรงนี้เราต้องปลอบใจลูกไม่ใช่ไปดุลูกว่าซุ่มซ่าม เด็กบางคนเนี่ยวิ่งแล้วล้ม อาจจะไปเหยียบนู่นชนนี่ สิ่งที่แม่ควรจะทำก็คือปลอบลูกว่า เออเดี๋ยวก็หายเจ็บนะลูกระวังหน่อยนะลูกบางคนนี่ตีลูกเลยนะคะ เคยเห็นนะ ลูกข้ามถนนแบบตัดหน้ารถ ซึ่งลูกเอาตัวรอดมาได้ด้วยความเรียกว่าหวุดหวิด แม่ตีลูกที่ข้ามถนนแบบนั้น มันไม่ใช่เวลานะ มันควรจะรู้สึกดีที่ลูกรอดมาได้แต่ ก็ยังต้องสอนลูก ว่าไม่ควรที่จะวิ่งตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิดแบบนี้ ส่วนการลูกไปเหยียบไปชนอะไรแล้วเกิดอุบัติเหตุ ต้องปลอบใจลูกแล้วสอนลูกประกอบไปด้วยว่า เวลาที่จะเก็บของนั้นเก็บแบบไหนอย่างไร เวลาจะเดินไปไหนมาไหนจะต้องเดินแบบไหนอย่างไร ไม่ใช่ไปด่าลูกว่าซุ่มซ่ามนะคะ ต่อไปข้อห้า ลูกไม่ใช่พระอิฐพระปูน เพราะฉะนั้นเวลาลูกเกิดมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ก่อให้เกิดอารมณ์อารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์กลัว นะครับ อย่าไปบอกเก็บอารมณ์เดี๋ยวนี้ นะครับ นึกถึงตัวเราเองสิ เวลาเราไม่พอใจอะไรนั้นเราเก็บอารมณ์ได้ทุกครั้งหรือเปล่า เวลาที่เราเสียของเราเก็บอารมณ์เสียใจได้ไหม การที่เราไม่พอใจอะไรนั้นเราเก็บอารมณ์โกรธได้ไหม การที่เราผิดหวัง เราเก็บอารมณ์ผิดหวังได้ไหม มันก็ไม่ได้ มองลูกเราเป็นมนุษย์มีเลือดมีเนื้อไม่ใช่พระอิฐพระปูน เพราะฉะนั้นการที่เกิดเหตุอะไรกับลูกที่มันก่อให้เกิดอารมณ์ดีใจเสียใจตกใจหวาดกลัววิตกกังวล นะ สิ่งเหล่านี้ ถ้าลูกแสดงออกไม่ได้แปลว่าลูกผิดมนุษย์มนา แต่เพียงแต่เราสอนเด็กเท่านั้นว่าเวลาที่มันมีอารมณ์อะไรเนี่ย ควรทำตัวอย่างไรให้พอเหมาะพอเจาะพอดี ไม่เสียใจมากเกินไป ไม่ดีใจออกนอกหน้า ไม่โกรธจนระเบิดอารมณ์ ไม่เซ็งจนกลายเป็นคนซึมเศร้า สอนเด็กให้รู้จักบริหารอารมณ์ตัวเอง แต่ไม่ใช่ไปบอกให้เด็กเก็บอารมณ์เหมือนประหนึ่งจะให้เขาเป็นพระอิฐพระปูน ไม่ใช่มนุษย์ที่มีเนื้อมีหนังมังสาที่มีความรู้สึกได้ นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้พ่อแม่ทั้งหลายตระหนักว่าการสอนลูกให้เก็บอารมณ์ระวังนะคะ ลูกจะเป็นคนเก็บกด มีอะไรที่ควรได้ระบาย แต่ไม่ได้ระบาย เขาจะกลายเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้า เพียงแต่เราสอนลูกให้บริหารอารมณ์เป็น แต่ไม่ถึงขนาดเก็บอารมณ์ แม่หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า อี คิว นะคะ Emotional Quotient ซึ่งแปลว่าวุฒิภาวะอารมณ์หรือการบริหารจัดการอารมณ์ตนเอง ไม่โกรธง่าย ไม่ระเบิดอารมณ์ใส่ใคร ผิดหวังเป็น ชะลอความสมหวังเป็น อยากได้อะไรวันนี้ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ได้ตลอดไป มันอาจจะได้วันพรุ่งนี้ก็ได้ นัดเพื่อนอยากให้เพื่อนมาหาวันนี้แต่เพื่อนติดธุระมาไม่ได้ แต่เพื่อนได้บอกแล้วว่าจะมาพรุ่งนี้ ก็ต้องหัดบริหารอารมณ์ตัวเองให้ยอมรับได้ ไม่ใช่ว่าอยากให้เพื่อนมาวันนี้เพื่อนมาไม่ได้ก็ยังอยากจะให้มาพอเขาไม่มาแล้วก็อารมณ์เสีย เราไม่มีทางที่จะเจอคนที่ทำอะไรถูกอารมณ์เราไปทั้งหมด มันจะมีคนที่ทำให้เราเสียใจมันจะมีคนที่ทำให้เราโกรธมันจะทำให้ทำมันจะมีคนที่ทำให้เราวิตกกังวล สิ่งเหล่านี้เราต้องบริหารอารมณ์ตนเป็นนะคะ สอนลูกสิคะ สอนลูกให้เป็นคนมี อี คิว ค่ะซึ่งแปลว่าเป็นการบริหารอารมณ์ของตัวเอง คนที่บริหารอารมณ์ตนเองได้ไม่ใช่จะเกิดผลกับอารมณ์ตนเองเท่านั้นนะคะ มันจะเกิดผลกับอารมณ์ของคนรอบข้างด้วย คนที่ไม่ขี้โมโห คนที่ไม่ระเบิดอารมณ์ใส่ใคร ย่อมทำให้คนอยากอยู่ใกล้ แต่คนที่โมโหง่ายโกรธง่ายชอบระเบิดอารมณ์เอะอะมะเทิงปึงปัง คนเขาก็ไม่อยากเข้าใกล้นะคะ
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ กับการเดินทางครั้งใหม่ที่เปลี่ยนทุกเส้นทางเป็นความท้าทาย พาคุณไปทุกที่ที่ไม่เคยไปถึง เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ สู่การใช้ชีวิตอย่างใจที่ไปได้สุด Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขาอุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขา
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบคับติด
เรื่องต่อไปเรื่องนี้ขอให้ขีดเส้นใต้ใส่ดอกจันไว้เลยนะคะ อย่าเปรียบเทียบลูกตัวเองกับลูกข้างบ้านหรือลูกญาติ คือบางคนเนี่ย บ้านติดกันเนี่ย ลูกเขาเก่งลูกเขาดี แต่ลูกตัวเองนั้นเก่งสู้เขาไม่ได้หรือเป็นคนที่มีปัญหาไม่ดี พูดกับลูกในความเป็นตัวของเขาอยากให้เขาขยันแบบไหนอยากให้เขาเรียนแบบไหนอยากให้เขาทำตัวแบบดีแบบไหนพูดแต่ตัวเขา อย่าเอาเขาไปเปรียบเทียบกับลูกข้างบ้าน เพราะมันจะทำให้เด็กเกลียดคนที่ถูกเปรียบเทียบ คือบางทีลูกข้างบ้านไม่ได้ทำอะไรให้ลูกเราเลย แต่เราเป็นคนที่ชอบไปเปรียบเทียบเขากับลูกข้างบ้าน ลูกเราจะเกลียดลูกข้างบ้าน ส่วนบางคนนั้นเนี่ย เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน คนนี้เป็นลูกผู้พี่คนนี้เป็นลูกผู้น้อง เรียนหนังสือต่างกัน ความสามารถในการทำงานต่างกัน ก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตต่างกัน มีวิถีชีวิตที่ต่างกัน ถ้าเราอยากให้ลูกเราเก่งอย่างไรดีอย่างไรพูดกับเขาในตัวในความเป็นตัวเขา อย่ามาบอกเนี่ยไม่เห็นลูกคุณอาเธอเลยไม่เห็นลูกไม่เห็นเหมือนลูกลุงคุณเลย ลูกลุงเธอเนี่ยเธอรู้ไหมว่าเขาเป็นยังไงยังไงไง ในที่สุดพี่น้องที่ควรจะรักกัน กลายเป็นพี่น้องที่เกลียดกันเพราะแม่เอาตัวเขาไปเปรียบเทียบกับลูกลุงลูกอาลูกน้าเปรียบเทียบกับลูกข้างบ้าน เคยพูดเล่นๆนะ เวลาเปรียบเทียบกับคนอื่น ระวังลูกมันจะย้อน อ๋อคนคนนั้นเนี่ยเขาได้ ดี เอ็น เอ ของพ่อเขา ได้ ดี เอ็น เอ ของแม่เขาแต่ลูกคนนี้ที่เป็นอย่างที่แม่ด่าทุกวันเนี่ยก็ ดี เอ็น เอ ของคนคนนี้แหละ เพราะอย่าลืมนะการที่เด็กเป็นคนแบบไหนอย่างไร เก่งมากน้อยแค่ไหนอย่างไร มันก็เป็นพันธุกรรมระดับหนึ่งนะคะ คือการที่ลูกจะเก่งไม่เก่งเนี่ย แน่นอนหลักความพยายามความหมั่นเพียรของลูกก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ ดี เอ็น เอ ก็หนีไม่พ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาเป็นลูกเราและ ดี เอ็น เอ ของเราแล้วเขาได้แค่นี้ เรานึกถึงตัวเราสิ นึกถึงตัวเราตอนเราเรียนหนังสือเนี่ยเราเรียนได้แบบไหนอย่างไร เคยสังเกตไหม บางบ้านเป็นหมอทั้งบ้านเลย บางบ้านเรียนรัฐศาสตร์รุ่นพ่อก็ได้เป็นผู้ว่ารุ่นลูกก็เป็นผู้ว่า บางบ้านเรียนนิติศาสตร์รุ่นพ่อเคยเป็นผู้พิพากษารุ่นลูกก็ได้เป็นผู้พิพากษา บางบ้านเรียนรัฐศาสตร์การทูตพ่อเคยเป็นเอกอัครราชทูตพอพ่อเกษียณไปแล้วลูกตายเต้าขึ้นมาก็เป็นเอกอัครราชทูต นี่คือส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ดังนั้นบอกได้เลยการที่อยากให้ลูกเก่งและลูกดี พูดถึงตัวลูกเองว่าเราอยากให้เขาเนี่ย ประพฤติตน หรือมีความพยายามวิริยะอุตสาหะอย่างไรอย่าเอาเขาไปเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น เพราะเด็กแต่ละคนนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน ดี เอ็น เอ ก็ไม่เหมือนกัน พันธุกรรมนะคะ ความขยันหมั่นเพียรก็ไม่เหมือนกัน ความทะเยอทะยานก็ไม่เหมือนกัน การอบรมเลี้ยงดูวิธีการของพ่อแม่ก็ไม่เหมือนกัน ความตั้งใจของพ่อแม่ ว่าอยากให้ลูกเป็นแบบไหนก็ไม่เหมือนกัน ในเมื่อมีมิติแห่งความต่างอยู่ตั้งเยอะแยะแบบนี้แล้ว แล้วเราจะเอาลูกเราไปเปรียบเทียบกับลูกคนอื่นเพื่ออะไร ถ้าลูกเราเก่งไม่พอดีไม่พอตามที่เราอยากได้ เราก็ต้องมองหาวิธีการว่าจะให้เขาเก่งกว่านี้ได้อย่างไร จะให้เขาเลิกนิสัยที่ไม่ดีได้อย่างไร จะให้เขาเป็นคนดีได้อย่างไรโดยตัวของเขาเอง ไม่มีการเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่นให้เกิดความเกลียดชังกัน ไม่เพียงแต่เกลียดชังนะระวังเถอะลูกจะมีปมด้อย ลูกจะมีปมด้อยแม้นี่ตัวเองสู้ลูกอาลูกลุงลูกน้าไม่ได้ จะมีปมด้อยว่าสู้เด็กข้างบ้านไม่ได้เพราะแม่นำเอามาเปรียบเทียบให้ฟังอยู่เรื่อย เดี๋ยวก็เปรียบเทียบกับลูกลุงเดี๋ยวก็เปรียบเทียบกับลูกน้าเดี๋ยวก็เปรียบเทียบกับลูกข้างบ้าน ไม่เอานะคะเรื่องนี้ขอร้องเลย นะคะ โอเค ทีนี้การที่ลูกทำบางสิ่งบางอย่าง ที่พ่อแม่คาดไม่ถึง เพราะว่าพ่อแม่และลูกโตมาคนละยุคคนละสมัยกัน ประโยคที่พ่อแม่พูดคือไม่เคยคิดไม่เคยฝันไม่เคยนึกว่าลูกจะเป็นอย่างนี้ คือการที่ลูกเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นเนี่ย บางทีมันก็เป็นบริบทของยุคบริบทของสมัย เพราะฉะนั้นคนเป็นพ่อแม่เนี่ยต้องเรียนรู้บริบทของลูกนะคะเช่น ตอนนี้ ลูกใช้โซเชียลมีเดียแบบไหน ตอนนี้ ลูกฟังเพลงแบบไหน ตอนนี้กระแสความนิยมของวัยรุ่นอยู่ที่ไหน ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เราจะเข้าใจลูกของเราได้ดีว่า เพราะยุคของเขาบริบทมันเป็นเช่นนี้ อย่างเช่น พ่อแม่อาจจะแต่งตัวเรียบร้อย แต่ลูกใส่กางเกงยีนขาด แล้วเราบอกแหมแม่ไม่นึกเลยเนาะว่าลูกจะใส่กางเกงแบบนี้ ก็ลองไปดูเพื่อนๆของลูกสิ แล้วลองดูสมัยนิยมสิว่าเด็กสมัยนี้เขาใส่กางเกงขาดแบบไหนอย่างไร ลูกแต่งตัวอย่างนี้เลยเหรอ แม่ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าลูกแม่จะแต่งตัวอย่างนี้ แต่ปรากฏการแต่งตัวของลูกนั้นไม่ได้ต่างไปจากเพื่อนร่วมรุ่นวัยเดียวกับเขา เป็นคนในยุคเขา นักสังคมวิทยาเคยทำการวิจัย แล้วก็ดูว่าคนเจน บี โตมาแบบไหนอย่างไรทำให้กลายเป็นคนมีพฤติกรรมมีค่านิยมมีทัศนะอย่างไร คนเจน X ก็เช่นเดียวกัน โตมาแบบไหนอยู่ในบริบทไหน พฤติกรรมเป็นแบบไหนทัศนะเป็นแบบไหนค่านิยมเป็นแบบไหน ซึ่งถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ มันจะมีการกระทำอะไรบางอย่างของลูกที่ทำให้เราช็อก แต่ถึงจะช็อกยังไงก็ไม่ควรจะพูดประโยคว่าไม่นึกไม่ฝันว่าลูกจะเป็นอย่างนี้ เพียงแต่ถ้าเรามองเห็นว่าเทรนด์บางอย่างของสังคมเวลานี้ที่กำลังทำตามกันเนี่ย มันไม่เหมาะไม่สม เราก็พูดคุยให้ลูกฟังว่าสิ่งนี้กำลังเป็นกระแสสิ่งนี้กำลังเป็นรสนิยม แต่เราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกเราไม่เห็นด้วยเพราะอะไร ซึ่งตรงนี้ ให้โอกาสกับลูกได้ฟังสิ่งที่เป็นความคิดเห็นของเราและให้เขาไปคิด แต่อย่าไปประณามว่าแหมไม่นึกไม่ฝันเลยลูกของแม่จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะลูกจะมีความรู้สึกว่าแม่ไม่เคยเข้าใจเลย ว่าเขาโตมาในยุคไหนแบบไหนอย่างไรนะคะ
มาแคร์โลกกันเถอะเรา ด้วยการนำบราเก่ามากำจัดอย่างถูกวิธีกับวาโก้ในโครงการวาโก้บราเดย์บราเก่าเราขอ ใส่ใจจริงจัง และต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบเอ็ด การบริจาคบราเก่ากับวาโก้คือส่วนเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ต่อโลก บริจาคบราเก่าทุกแบรนด์ที่วาโก้ช็อปและเคาน์เตอร์วาโก้ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือทางไปรษณีย์ส่งถึงฝ่าย ซี เอส อาร์ บริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชน
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ กับการเดินทางครั้งใหม่ที่เปลี่ยนทุกเส้นทางเป็นความท้าทาย พาคุณไปทุกที่ที่ไม่เคยไปถึง เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ สู่การใช้ชีวิตอย่างใจที่ไปได้สุด Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads.
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขาอุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขา
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบคับติด
เราอย่าทำลายความมั่นใจของลูก เราอย่าทำให้ลูกมีปมด้อย เราอย่าทำให้ลูกคิดว่าตอนนี้เขาทำอะไรก็ไม่ถูกใจแม่ อย่าทำให้เขาคิดว่า ไม่ว่าเขาทำอะไรไม่ควรให้แม่รู้ เพราะถ้าแม่รู้แม่จะไม่พอใจ ถึงเวลานั้นลูกจะกลายเป็นคนมีความลับกับเรา และถ้าความลับที่ลูกมีนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดี จะนำไปสู่การก่อปัญหาในชีวิตของลูกได้ แล้วเราจะช่วยลูกเราทันได้อย่างไร ต้องทำให้ลูกมีความมั่นใจ และทำให้ลูกมีความรู้สึกว่า เราคือคนที่เขาคุยด้วยได้ ปรึกษาได้ อย่าให้ลูกมีความลับกับเราเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ ยังไม่หมดเรื่องที่เราจะสอนลูกอย่างไร วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ